หัวหน้าพิธาวันนี้ ตำแหน่งที่เป็นทางการก็คือ
ประธานที่ปรึกษาค่ะ
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ
ถูกนักข่าวเอาไมค์จ่อปากจี้ถามเรื่องทักษิณ120 วัน นักข่าวยิงคำถาม
ต้องถาม
คุณพิธา ประเด็นทักษิณ120 วันมองอย่างไรมีความเห็นอย่างไร คุณพิธาตอบว่า
ผมยังไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย พิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวไว้ 15 ธันวาคม 66 เมื่อถูกสื่อถาม
เรื่องทักษิณ120 วันคำตอบก็คือผมยังไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ย้ำนะครับตอบเมื่อ 15 ธันวาคมศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว ตรงนี้เป็นประเด็นที่ โต๊ะข่าวเจาะลึกทั่วไทย inside thailand หูผึ่ง
งง
เกิดอาการงวยงงสงสัยค้นข่าวเอาข่าวแต่ละข่าว มาต่อจิ๊กซอว์เข้าหากัน
ค่ะ
ก็พบความแปลกๆท่าทีแปลกๆจะไปทางไหนกันแน่วะพรรคก้าวไกลแปลกดีจาก 19 เมื่อวานย้อนกลับไปไม่ต้องไกล
15
15 ธันวา หัวหน้าพิธาตอบอย่างไรเมื่อถูกถามเรื่อง 120 วัน นักข่าวถามต่อ คุณพิธา
ตอบว่า
ระเบียบ กรมราชทัณฑ์ที่เพิ่งประกาศบังคับใช้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เปิดช่องให้มีการนำนักโทษเด็ดขาดบางคนบางกลุ่มบางประเภท แยกออกไปรับโทษนอกคุกได้ไปนั่งติดคุกที่บ้านตัวเองก็ได้ มองเรื่องนี้อย่างไรเป็นการเอื้อทักษิณ120 วันหรือไม่ หัวหน้าพิธาตอบว่า
ในภาพกว้าง ต้องลงในรายละเอียดผมเข้าใจว่าความคิดแบบนี้มีตั้งแต่ปี 2563 และที่ฟังจากประธานกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง ก็มีความคิดในเรื่องนี้ล่วงหน้า คงจะไม่มีใครรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมาเมื่อไหร่ต้องให้ความยุติธรรมกันพิธาริมเจริญรัตน์กล่าวไว้ 15 ธันวาคม 66 ค่ะ
ตอบเมื่อถูกถามเรื่องระเบียบรับโทษนอกคุกเอื้อทักษิณหรือไม่ย้ำนะครับ 15 ธันวา
ศุกร์ที่แล้วนี่เอง
สังเกตไหมครับ 15 ธันวา หัวหน้าพิธาหัวหน้าทีม speaking ว่าอย่างไรขยับมาอีกวัน 19 ธันวาห่างกันเพียงไม่กี่วันหัวหน้าต๋อม หัวหน้าชัยธวัฒน์ตอบคำถามเรื่อง120 วันอย่างไรตอบเรื่องระเบียบรับโทษนอกคุกอย่างไรด้วยความเคารพ
ค่ะเห็นไปละ